แซบไปไหน สนับสนุนโดย 3K Active Hybrid Battery ถ้าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ได้ใช้ 3K Active Hybrid ชาร์จหรือใช้ไฟหนักขนาดไหนก็หายห่วง ครั้งหน้าก็อย่าลืม 3K Active Hybrid Battery
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกับผมครับวีเจจ๊อบจี้สบายดีทีวีนั่นเองนะครับขอบคุณวีเจฮิมและวีเจมินด้วยนะครับที่ส่งมาให้กับผมนะฮะผมก็ยินดีที่จะส่งความอร่อยให้กับคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะมาถึงช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปทานอะไรอร่อยๆกันครับเพราะว่าช่วงนี้ครับเป็นช่วงของแซ่บทั่วทิศชิมทั่วไทยอร่อยถึงใจไปกับแซ่บไปไหนนั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้ของเราครับสนับสนุนโดยนี่เลยครับ 3K แบตเตอรี่รุ่น Active Hybrid แบตเตอรี่กำลังไฟสูงสำรองไฟได้นานขึ้นใช้ไฟหนักขนาดไหนก็ไม่สะดุดนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะไปที่ตลิ่งชันนะฮะถนนสวนผักครับนี่เดี๋ยวจะไปรถตู้สบายดีทีวี141ของเรานี่แหละนะครับมุ่งหน้าไปเลยครับตอนนี้ตามไปนะฮะแล้วเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะมีอะไรรับประทานกันครับขึ้นรถมาเลยครับ มาเอาแหละนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตลิ่งชันถนนสวนผักนะไปถูกใช่ไหมฮะ
ครับ
ไปถูกนะฮะเพราะฉะนั้นเราสตาร์ทรถเลยครับผมไปกันเลย อุ้ยสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บเลยนี่รถของทีมงานเรานี่ใช้แบตเตอรี่อะไรครับเนี่ย
3K แบตเตอรี่ครับ
3K แบตเตอรี่ครับถึงว่าสิครับสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บนะฮะแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่า 3K แบตเตอรี่ครับเขามีเทคโนโลยีนะครับนั่นก็คือ Active High Power ครับกำลังไฟสูงกว่านะฮะแล้วก็กำลังสตาร์ทสูงเพิ่มอายุการใช้งานที่มากกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหายห่วงเลยนะสตาร์ททีเดียวติดเลยแบบนี้ไปถึงที่หมายปลอดภัยแน่นอนครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มุ่งหน้าไปตลิ่งชันเลยครับนะครับไป
ลูกชายคนดีก่อนนี้มันมาดแมนลูกชายคนดีเดี๋ยวนี้มันบ่แมน
โอ้โห หิวมากเลยตอนนี้เนี่ยแสบท้องไปหมดแล้วเฮ้ย ก๋วยจั๊บน้ำข้นนายใช้โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะว่าร้านนี้นี่น่าเข้าไปรับประทานมากแต่ผมว่านะเด็กที่ร้านนี้เนี่ยต้องเหนื่อยแน่นอนนะเพราะว่านายใช้ตลอดเลยฮะไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรบ้างนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะฮะโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยอะสวัสดีครับผม ฮะเจ้าของร้านอยู่ไหนฮะ
เจ้าของร้านอยู่นี่ฮะ
อ๋อแต่เจ้าของร้านกำลังทำหน้าที่อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผมแล้วพี่ชื่ออะไรฮะ
ครับชื่อสมควรครับพี่
พี่สมควรใช่ไหมฮะโอ้โหนี่มายืนต้อนรับหน้าหม้อเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชม
ครับครับ มาตอน ครับ
นี่พี่สมควรผมถามหน่อยร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
ครับเปิด10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้ว
ครับ
โอ้โหแต่ผมเห็นนี่ข้างหน้ามีก๋วยจั๊บมีอะไรเยอะแยะมากมายนี่เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่
ครับ
เดี๋ยวเนี่ยผมจะไปรอที่โต๊ะช่วยจัดเมนูแบบเด็ดๆของทางร้านเนี่ยนะเมนูแนะนำเลยนะให้หน่อยได้ไหมฮะ
ครับ ได้ ได้ครับได้ครับผม
โอ้โหได้เลยฮะเอาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปรอข้างในดีกว่านะครับ
ครับ ตอนนี้ เชิญด้านในครับ
เดี๋ยวให้พี่ก็จัดให้ครับตามมาครับโอ้นายใช้นายใช้
<laughs>
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ภายในร้านนะฮะพี่สมควรก็จัดอาหารไว้ให้ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศร่มรื่นมากนะฮะ
ครับ ครับ
คือมีโซนแบบว่านั่งข้างในใช่ไหมพี่
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนข้างนอก
ครับครับ
อ่ะมาเรื่องของอาหารกันบ้างดีกว่านะฮะมีอะไรแนะนำบ้างครับพี่สมควร
ครับ อ่า ครับอยู่นี่มีเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับมีเนื้อตุ๋นแล้วก็เนื้อสดแล้วก็ลูกชิ้น
นี
อยู่ข้าง่ในพร้อมหมดนะครับ
ครับนะฮะอันนี้นี่ถือว่าเป็นเมนูขายดีเลยของทางร้าน
นะครับ ครับ
ไม่เหนียวเลยนะ
ครับ
เนื้อนี่นุ่มเลยอ่ะคุณผู้ชม
ครับ ลูกชิ้นเนื้อครับ
เด้งดึงดังในปาก กัดเข้าไปนะกรอบแต่ว่าข้างในนี่นุ่มอร่อยเลย
ครับ
อร่อยอร่อยมาที่อันต่อไป
นี่คือเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ครับ
หมูเขาก็นุ่มอ่ะ
แล้วก็ ครับ
เด็ดเลยอ่ะเด็ดเลยขอชิมลูกชิ้นหมูหน่อย
ครับ ครับ
อร่อยเลยนะฮะอ่ะมาที่เมนูต่อไป
ครับเรา เมนูที่3คือก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ
ก๋วยจั๊บหมูกรอบเอ่ย
ครับ หมูกรอบเลือดแล้วก็กระเพาะ
นี่มีเลือดนะฮะ กระเพาะอะไรก็มีนี่
ไข่ หมูสดเต้าหู้
อร่อยอ่ะเมนูนี้ผ่านเลยอร่อยมากนะครับอ่ะมาที่เมนูต่อไป
ครับ มีลูกชิ้นปิ้งนะครับลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นหมูปิ้งนะครับแล้วก็มีโกเบลวกจิ้ม
ครับ
แล้วก็น่องกรอบลวกจิ้มนะครับแล้วก็เกี๊ยวทอดแล้วก็กล้วยปิ้งนะครับ
ครับผมโอ้โหเยอะมากไหนโกเบพี่อยากกินโกเบ
ครับทานได้เลย โกเบนี่เลยครับพี่ครับ
นี่โกเบ นุ่ม ละลายในปาก
ครับ
นี่น้ำจิ้มนี่อะไรอะพี่น้ำพริกเผาเหรอ
ครับ น้ำพริกเผาครับทำเองเลย
เนื้อโกเบ
ครับ
นี่เป็นสูตรทางร้านเลยฮะ
สูตรทางร้านเลยครับเคยทำเองเลยครับ
ทำเองเลย โอ้อันนี้เด็ดเลยนะฮะส่วนอันนี้นี่
ครับ
น่องกรอบ
อันนี้คือเนื้อน่องกรอบนะครับ
ฮะ สีสวยงามมากนะฮะนี่ฮะ
ครับ ไม่เหนียวนะครับ
ไม่เหนียวนะ
ครับ
ไม่เหนียวจริง ร้านนี้นะไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นหมูนะ
ครับ
นุ่ม กรอบมากแล้วคงจะได้ยินเสียงกันนะคุณผู้ชม กรอบมาก
ครับ
อร่อยอร่อยอ่ะเมนูนี้ของหวาน
ครับของหวานมีกล้วยปิ้งนะครับ
กล้วยปิ้ง
ครับ
รสชาติดีเลยอ่ะกลมกล่อมเลยนะฮะ
ครับ
กินได้เรื่อยๆเลยอ่ะ
ครับ
นะครับเอาอร่อยมากครับคุณผู้ชมนะร้านนี้ต้องบอกว่า ทั้งอาหารคาวอาหารหวานมีเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ ก็มากันได้เลย ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่สมควรเนี่ยนะฮะแนะนำร้านหน่อยซิร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเผื่อใครที่จะมาทานกันนะครับ
ครับ ร้านของเราอยู่ที่ตรงข้ามสวนผักซอย13นะครับบริการที่แบบส่งที่บ้านก็มีนะครับ
ครับผมโอ้มี
ครับ
Delivery ด้วย
ครับรับออกงานด้วยจัดงานเหมางานเลี้ยงรับจัดได้หมดนะครับ
ครับ เอาละฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับ 3K แบตเตอรี่รุ่น Active Hybrid Battery กำลังไฟสูงสำรองไฟได้นานขึ้นใช้ไฟหนักขนาดไหนก็ไม่สะดุดนะครับวันนี้ครับทาง 3K แบตเตอรี่ก็มี gift set นะครับมอบไปกับทางร้านด้วยนะครับรับไปเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยวส่งไปให้กับคุณฮิมคุณมิ้นนะฮะและเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับเราจะไปอร่อยกันที่ร้านไหนนะฮะต้องติดตามกันครับในช่วงแซ่บไปไหนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับ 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 สวัสดีคัรับ
บ
สนับสนุนโดย 3K Active Hybrid Battery ถ้าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ได้ใช้ 3K Active Hybrid ชาร์จหรือใช้ไฟหนักขนาดไหนก็หายห่วง ครั้งหน้าก็อย่าลืม 3K Active Hybrid Battery
แซบไปไหน